ต่อไปนี้ หลวงพ่อจะอธิบายข้อธรรมะ ที่ญาติโยมถามหลวงพ่อว่า ผู้นำทางจิตวิญญาณ ควรปฏิบัติตนอย่างไร ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยก็คือเหล่าสงฆ์นั่นแหละ พระสงฆ์ก็จะต้องเข้ามาประกอบกรรมให้มันถูกทางนั่นแหละนะ นั่น ถ้าถูกทางเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะถูกทางนั่นแหละนะ นั่น เราก็จะต้องมาฟังธรรมนี่แหละมาอบรมธรรมแล้วก็ฟังธรรมแล้วก็ให้ออกไปนำจิตวิญญาณของมนุษย์ก็คือให้โปรดสัตว์นั่นแหละให้ช่วยสัตว์นั่นแหละนะให้ช่วยเขานั่นแหละนะเนี่ยอย่างนี้ก็จึงเรียกว่าพระสงฆ์เดินมันถูกทาง ถ้าเราไปช่วยมนุษย์ไปฉุดมนุษย์ไปเอามนุษย์เนี่ยเนี่ยมันเดินถูกทางแล้วสำหรับเหล่าสงฆ์นะผู้ที่จะนำจิตวิญญาณนะนะ ก็เหมือนอย่างที่ว่าเราบวชเรียนนั่นแหละนะ เรียนไปเท่าไหร่มันก็ไม่จบเรียนไปเท่าไหร่มันก็ไม่พอนั่นแหละนะ แต่ถ้าเราสงฆ์หันมาปฏิบัติเนี่ย ฟังคำสอนของพระศาสดาเนี่ยปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาเนี่ยเนี่ยเราสงฆ์ทั้งหลายเหล่านี้จะไปได้ นั่น เราสงฆ์ทางนี้จะได้ธรรมะได้คำสอนของพระศาสดาออกไปช่วยโลกไปโปรดโลกไปอนุเคราะห์ไปเกื้อกูลทำประโยชน์ให้แก่โลกทำเป็นประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองได้นั่นแหละนะ นั่น หน้าที่ของสงฆ์เนี่ยไม่ใช่ว่าพวกเหล่าสงฆ์ทั้งหลายไปกระยิมยินดีกับเรื่องของทางโลกเขานั่นแหละนะ นั่น ก็เหมือนอย่างที่เราบวชเข้ามาแล้วเนี่ยก็เหมือนอย่างพวกเราไปติดลาภไปติดยศไปติดสรรเสริญไปติดวัตถุนะเนี่ยเห็นไหม ไปสอนเขาให้เขาไปยึดวัตถุไปถือวัตถุอย่างเงี้ยนั่นเห็นไหม ตรงนี้สงฆ์ตรงนั้นไม่ใช่ว่าไปนำจิตวิญญาณของเขาจะพ้นโทษไปนำจิตวิญญาณให้เขาพ้นทุกข์แล้วนะเห็นไหมมันติดแล้วเห็นไหมเนี่ย ตรงนั้นมันไปติดพระพุทธรูปนั่นไปติดธูปไปติดเทียนกันอยู่อย่างนั้นแหละมันมันจะนำเข้าไปสู่จิตวิญญาณที่ว่าเขาจะหลุดพ้นจากทุกข์บ่วงทุกข์ได้อย่างไร มันจะหนีทุกข์ได้อย่างไรน่าเห็นไหม พระพุทธองค์สอนสงฆ์สอนให้เขาไปไปไปบอกกับญาติโยมไปสอนญาติโยมให้เขาหนีทุกข์นั่นแหละนะ หนีจากความโกรธหนีจากความโลภหนีจากความหลงนี่แหละหนีสิ่งใดที่ว่ามันเป็นทุกข์กันนี่แหละนะให้หนีตรงนั้นให้หนีทุกข์งานเห็นไหม แล้วอย่างทุกวันในพวกเราต้องพิจารณากันที่ว่ามันสอนกันให้นำกันให้ให้มันหนีทุกข์ได้ไหมล่ะมันมีไหมที่จะไปสอนกันให้หนีทุกข์มันไม่มีเห็นไหม เดี๋ยวก็จะชักชวนกันไปทำบุญอีกแล้วไปสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไปสร้างองค์น้อยองค์ใหญ่อยู่นั่นเห็นไหมมันสร้างกันอยู่แบบนั้นแหละนะน่าเห็นไหม แล้วให้พวกเราทั้งหลายจงมาพิจารณาให้ดี ตรงนั้นเหล่าสงฆ์เหล่านั้นเดินทางที่ว่ามันผิดทางแล้วไม่ถูกทางแล้วเห็นไหม แล้วเราจะเอาไปนำจิตวิญญาณของมนุษย์ให้มันพ้นโทษให้มันพ้นทุกข์ได้อย่างไรให้พวกเราคิด เพราะมันไปติดในการที่ว่าพวกเราไปสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาปิดปัญญาของพวกเรานั่นแหละนะพวกเราจะเห็นที่ไหนล่ะที่ไหนมันไม่เห็นอะไรเลยน่าเห็นไหม มันจะมองไปนะพระพุทธพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็จะปิดทางเราแล้วที่เราไปไม่ได้แล้วทีเดียวเห็นไหม พอไปติดพระพุทธรูปที่เขาจะสร้างกันขึ้นมาอย่างใหญ่โตนั่นแหละนะ บุญเหลือเกินตรงนั้นมันมีบุญเหลือเกินตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพวกหลวงพ่อจะบอกพวกเราเลยว่าตรงนั้นไม่ใช่บุญ ตรงนั้นไม่ใช่เป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเราจะ เห็นไหมมันปิดทางปัญญาแล้วก็ปิดพวกมวลมนุษย์ นั่นเห็นไหม แล้วเราจะมามาช่วยโลกได้อย่างไรช่วยมนุษย์ได้อย่างไรนำจิตวิญญาณแล้วเขาไปสู่สุคติสวรรค์ได้อย่างไรตรงนั้นมันปิดสวรรค์ตรงนั้นมันปิดทางเห็นไหม ที่พวกเราทั้งหลายไปยึดไปติดกันอยู่ตรงนั้นน่ะมันปิดทางแล้วน่ะเราพวกเราจะไปไหนกันแต่มันไปไม่ได้แล้วเห็นไหม เพราะชักชวนกันไปสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นมานั่นแหละนะ นั่น คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านสอนสอนให้พวกเราเนี่ยสร้างคน เห็นไหมล่ะ สร้างจิตสร้างใจของคนนี่แหละทำจิตทำใจของคนนี่แหละสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เป็นคนนี่แหละนะเป็นคนดีนั่น สร้างมนุษย์สอนมนุษย์ให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมแล้วทีนี้ก็ ทางเส้นนี้เนี่ยทีนี้เราก็ให้ทานให้ทานแล้วทีนี้เราจะหาสวรรค์เราจะหานิพพานเราจะหามรรคหาผลได้นั่นแหละนะ ต้องมาสอนกันอย่างนี้ กราบพระพุทธองค์สอนให้พวกเรากราบตรงไหนมันได้บุญ ไม่ใช่พวกเราสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาแล้วไปกราบพระพุทธรูปตรงนั้นมันไม่ได้บุญมันไม่ใช่เป็นบุญไม่ใช่คำสอน พวกเราก็พอที่จะเข้าใจกันแล้วว่าตรงนั้นไม่ใช่คำสอน ตัวตนที่เป็นมนุษย์นี่แหละ มีครูบาอาจารย์ผู้สอนจิตสอนวิญญาณผู้พานำจิตนำวิญญาณของพวกเราไปสู่สุคติสวรรค์นิพพานนี่แหละให้กราบตรงนี้ให้ยึดตรงนี้ให้ไหว้ตรงนี้จึงถูกทาง นั่น ไม่ใช่พระพุทธองค์สอนพวกเราให้ไปกราบหินไปกราบเหล็กไปไหว้หินไปไหว้เหล็กมันก็แช่หินมันก็แช่เหล็กเห็นไหม จะบอกทางเขาไปไหนก็บอกเขาไปไม่ได้นั่นแหละเพราะมันอยู่กับเหล็กมันอยู่กับหินก็บอกเขาว่าไปกราบหินไปกราบเหล็กเนี่ยปั้นพระพุทธรูปหลอมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นมาพวกเราต้องไปกราบไปไหว้ไปยึดไปถือกันนะตรงเนี้ยเราจะได้บุญมากเลยนะทีเดียวละนะ แล้วไปสอนกันว่าตรงนั้นจะเป็นสวรรค์ตรงนี้จะเป็นนิพพานเห็นไหม จริงๆแล้วพวกเราฟังธรรมพวกเราต้องพอที่จะเข้าใจแล้วว่า ตรงนั้นไม่ใช่ทางเข้าไปสู่พระนิพพาน นะตรงนั้นไม่ใช่หนทางที่เราจะไปสู่สวรรค์ สิ่งที่เราจะเป็นหนทางที่จะนำเราเข้าไปสู่สวรรค์ได้ที่แท้จริงนั้นก็คือว่าเราต้องนำคำสอนต้องตามคำสอนต้องติดตามคำสอนต้องเลยต่อลอยตามพระพุทธองค์ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้แหละพวกเราทั้งหลายจะพ้นโทษพวกเราทั้งหลายจะพ้นทุกข์พวกเราจะถึงสวรรค์พวกเราจะถึงนิพพานถ้าเราไม่แยกออกจากพระพุทธรูปที่เราไปปรุงไปแต่งไปปั้นกันขึ้นมาตรงนั้นแล้วทีนี้เราก็ติดอยู่ตรงนั้นมันจะไปไหน เพราะตรงนั้นพระพุทธองค์ไม่ได้สอนไม่ได้บอกพวกเราให้เราไปยึดให้เราไปถือพระพุทธองค์ก็สอนให้พวกเราเนี่ยนำคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ที่ใจปฏิบัติจิตปฏิบัติใจ งดเว้นจากการที่เราไปเบียดเบียนงดเว้นจากการที่เราไปลักไปฉ้อไปขโมยไปล่วงไปเอาของเขาทำตัวให้เป็นคนดีมีศีลคุณศีลคุณธรรมแล้วทีนี้ก็รู้จักปลงรู้จักวางรู้จักให้ทานกับผู้ที่ว่าไม่ติดบุญไม่ติดคุณของเราก็คือพระภิกษุสงฆ์ผู้องค์รูปที่ว่า <coughs> ไม่ติดบุญไม่ติดคุณนั่นเองนะ ให้พวกเราต้องพิจารณาตัวนี้ที่เพราะไม่พวกเราไปติดบุญไปติดคุณของเขาเนี่ยแหละพวกเราจะสำเร็จได้ นะ แต่ถ้าหากว่าเราไปติดบุญไปติดคุณถ้าหากว่าพวกเราไปปฏิบัติอยู่เช่นนั้นเนี่ยน่าเห็นไหมคุณค่าของเรามันมีไหมมันมีคุณมันมีค่ามันมีประโยชน์อะไรให้แก่เราไหมประเทศชาติบ้านเมืองเรามีประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมืองไหม ถ้าเราช่วยมนุษย์ไปได้แล้วเรามีประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองไหมตรงนั้นมันไม่มีประโยชน์แต่แก่ประเทศชาติบ้านเมือง พระพุทธองค์จึงสอนให้พวกเราเนี่ยนำมนุษย์ช่วยมนุษย์ฉุดมนุษย์เอามนุษย์อุ้มมนุษย์ไปสวรรค์อุ้มมนุษย์ไปนิพพานหลอมมนุษย์ให้เป็นสวรรค์หลอมมนุษย์ให้เป็นนิพพานหล่อมนุษย์ให้เป็นเทพเป็นพรหม พวกเราต้องหวนกลับขึ้นมาเนี่ยมายึดมนุษย์มาเอามนุษย์เนี่ยมาปฏิบัติกับในคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละนะ การกราบไหว้ของพวกเราก็ให้ไหว้ตัวตนนี่แหละยึดตัวตนถือตัวตนกราบตัวตนที่เขาเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยที่เขาเป็นเนี่ยที่เขาเป็นพระองค์ใด ที่ประพฤติชอบประกอบกรรมดีมีวิริยะมีความเพียรชอบเนี่ยงดเว้นจากการที่ว่าไม่ติดลาภไม่ติดยศไม่ติดสรรเสริญไม่ติดในยินดี คายสมบัติของโลกสู่โลกให้โลกเขาได้นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละองค์ที่จะช่วยเราได้นั่นเอง ให้เราหวนกลับมาปฏิบัติอย่างนี้ยึดกันอย่างนี้ถือกันอย่างนี้หาหนทางเส้นนี้ พวกเราจะหลุดจะรอดพวกเราจะเห็นสวรรค์พวกเราจะเห็นนิพพานพวกเราจะพ้นโทษพวกเราจะพ้นทุกข์จงให้พวกเราจงหันมาแลเห็นตรงนี้ปฏิบัติกันตรงนี้นะเห็นไหม ผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ย ควรปฏิบัติตนอย่างไรเนี่ยเราต้องหันกลับมาควรปฏิบัติตนเนี่ยให้มายึดตนให้มาถือตนให้มาเอาตนให้มองเห็นตนอย่าไปมองเห็นหินเห็นเหล็กให้หวนกลับมามองเห็นตนแลไปที่พึ่งตนว่าตนนี่แหละช่วยตนได้ พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงนั้นช่วยตนไม่ได้นั่นเองนะเออเอาละ หลวงพ่อก็จะหยุด การบรรยายให้ฟังเพียงแค่นี้ก่อน